สิ้นเดือนก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ ต้องประหยัดกันสักหน่อย วันนี้แอบไปเด็ดชะอมที่สวนหลังบ้านมาครับ เอามาทำเมนูเด็ด คว้าไข่ไก่กับวุ้นเส้นที่เหลือในตู้เย็นมาครับ เอามาทำเมนูชะอมผัดไข่ใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นเหนียวนุ่มหอมใบชะอมใส่ไข่ด้วยยิ่งอร่อยฟินสุดๆ จะอยู่บ้านหรืออยู่หอ ใครๆก็ทำตามได้ง่ายมากๆ ไม่ยุ่งยากเลย ตามผมมาเข้าครัวกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับนำใบชะอมมาเด็ดเอาแต่ยอดนะครับ เอาส่วนก้านทิ้ง เด็ดเสร็จก็นำไปพักไว้ นำพริกแดงใส่ลงไปในครกครับ ตามด้วยกระเทียมค่อยๆโขลกรวมกันให้ละเอียด โขลกเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ครับ ขั้นตอนต่อมาครับ ตั้งกระทะไฟอ่อน ใส่น้ำมันลงไป ตอกไข่ลงไปในกระทะครับ จากนั้นก็ใช้ตะหลิวค่อยๆขยี้ไข่นะครับ ระวังอย่าให้ไข่ไหม้หรือสุกเกินไปนะครับ เมื่อไข่เริ่มสุกดีแล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เตรียมไว้ลงไปได้เลย คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันครับ ปรุงรสด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำปลา ซอสหอยนางรม และซอสปรุงรสครับ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันครับ แล้วก็นำวุ้นเส้นที่เตรียมไว้ลงไปผัดในกระทะได้เลยครับ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ จะได้พอมีน้ำคลุกคลิกวุ้นเส้นไม่แห้งติดกระทะด้วยครับ เมื่อวุ้นเส้นเริ่มสุกแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบชะอมที่เตรียมไว้ลงไปได้เลยครับ ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน กลิ่นหอมน่ากินมาก เมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ยกกระทะลงเตรียมตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็ได้เมนูที่แสนอร่อยแล้วละครับ กับชะอมผัดไข่ใส่วุ้นเส้น อร่อยกลมกล่อมวุ้นเส้นเหนียวนุ่ม กินตอนร้อนๆฟินสุดๆ วัตถุดิบก็ไม่เยอะ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากเลย แถมประหยัดอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวด้วยนะครับ